สวัสดีค่ะชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านค่ะคลิปนี้คือคลิปพิเศษดาวพุธย้ายได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะส่งผลอย่างไรกับชาวกุมบ้างคลิปนี้อธิบายไล่เรียงด้วยดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วก็มีในเรื่องของไพ่ด้วยนะคะไพ่ยิปซีที่จะมาบอกรายละเอียดรวมถึงมีในเรื่องของแหล่งพลังงานโชคลาภจากไพ่ด้วยนะคะการทำนายในครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำนายรวมอยู่นะคะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดเอาแต่สิ่งดีๆอะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหายแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องธุรกิจการเงินจำนวนมากเรื่องสำคัญมากๆเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นเพราะพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะส้มฝากนะคะกด subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกๆคลิปที่ออกมานะคะชาวตุลค่ะต้องบอกว่าสำหรับในช่วงวันที่ยี่สิบหกมิถุนาไปจนถึงวันที่สิบสองกรกฎาคมนะก็ประมาณครึ่งเดือนด้วยกันเนี่ยนะคะดาวพุธนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่ราศีมิถุนอยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสุภะนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรือนที่ดีอีกเช่นเดียวกันนะคะนะซึ่งก็ให้ผลกับชาวตุลดังนี้ค่ะส้มต้องบอกว่าด้วยความที่ชาวตุลเนี่ยยังมีราหูเล็งอยู่อังคารก็เล็งแล้วก็มฤตยูยังเล็งอยู่นะคะเดี๋ยววันที่เจ็ดจะค่อยๆคลี่คลายวันที่เจ็ดก็มฤตยูก็ออกส่งผลให้ในเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยดีมันยังมีแต่ส้มเชื่อว่าดาวพุธอะที่อยู่ในเรือนสุภะจะมาช่วยทำให้อะไรหลายๆอย่างมันดีขึ้นส่งผลทำให้ในเรือนสุภะจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การเชื่อมั่นเชื่อถือในศีลธรรมที่ดีในเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นส่งผลให้ชาวตุลเนี่ยนะคะยึดมั่นในเรื่องที่ถูกต้องเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีความศรัทธาในตัวเองและผู้อื่นนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผลดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูค่ะนะคะทั้งผู้คนทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักใครนะคะการเดินทางไกลในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะดีนะคะในการรับทุนในการศึกษาต่างๆถือว่าดีมากนะคะโดยเฉพาะในการเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยก็ได้ผลดีในการพูดการเจรจาการสื่อสารการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยถือว่าดีมากๆประมาณนี้เลยนะคะคือส้มมีความรู้สึกว่าดาวพุธที่เข้ามาครั้งนี้ในช่วงครึ่งเดือนเนี่ย จะทำให้หลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันหน่วงๆอ่ะมันคลี่คลายไปในทางที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ได้หนักเกินไป นะทำให้เรารู้สึกว่าใจชื้นขึ้นต้องบอกแบบนี้เลยนะคะนี่คือประโยชน์ของเขานะคะแต่เขาเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเข้ามาแบบแป๊บหนึ่งเนาะแต่หลังจากนั้นเขาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะซึ่งส้มก็รู้สึกว่าเขาก็จะมาอยู่ในเรือนที่ดีเรื่อยๆนะทำให้ชาวตุลหายใจหายคอได้สะดวกมากขึ้นหลังจากนี้แล้วแหละนะคะมาดูกันสำหรับไพ่กันบ้างนะคะ สองดาบหัวกลับมันยังมีอยู่นะคะในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องการทำงานในเรื่องการสื่อสารในเรื่องของการที่คิดอะไรไม่ค่อยออกมันยังมีงานเยอะงานหนักอ่ะยังมีอยู่นะคะแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรให้ทำนะเออนะคะคุณยังมีงานมีอะไรอยู่ The Empress หัวกลับระมัดระวังอารมณ์เราที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จไวๆ นะคะ แต่ส้มคิดว่าเดี๋ยวคุณก็จะใจเย็นได้เองใจร้อนแป๊บเดียว มันก็จะไม่ได้ร้อนไปเลยอย่างนั้นนะนะคะ The Tower หัวกลับคุณจะค่อยๆเย็น มันเหมือนกับยังมีไฟที่มันยังมีอยู่อะแต่มันมอดลงไปเยอะมันไม่ได้เป็นไฟพึบพับขนาดนั้นเพราะฉะนั้นส้มเชื่อว่าคุณจะมีสติมากขึ้น ในเรื่องของการที่จะเกิดโรคระบาดหรือว่าในเรื่องของการความร้อนฟืนไฟอะ พอเวลาเกิดขึ้นอะมันจะมีสัญญาณมันจะไม่เกิดปุบปับฉับพลันด้วยอานิสงส์ของดาวพุธตรงนี้ถ้าคุณรู้จักสังเกตอะนะคะเวลาที่จะเกิดอะไรที่ไม่ดีในการเดินทางความร้อนฟืนไฟต้นไม้โค่นลมอะไรต่างๆฝนอะไรต่างๆมันจะมีสัญญาณมาเตือนคุณแล้วคุณจะรอดได้ ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะคือ วุดวิดอะเออแล้วรอดประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นส้ม ส้มเชื่อว่าดาวพุธเข้ามาครั้งนี้ทำให้หลายๆอย่างดีขึ้นนะต้องบอกแบบนี้ใครที่หวังในเรื่องของงานใหม่เงินใหม่จะมีเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่ว่าอาจจะรอหน่อยต้องรอนิดนึงนะคะมีเกณฑ์แน่นอนการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น นะคะการเงินการทองจะคล่องตัวขึ้นสบายมากขึ้นต้องบอกแบบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแน่นอนต้องบอกแบบนี้เลยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่ นะคะบางคนเนี่ยทำสองธุรกิจสองอย่างไปพร้อมๆกันก็ได้บางคนไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นในเรื่องของการที่ได้งานเพิ่มได้งานเสริมได้เงินเพิ่มได้เงินเสริมแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูสำหรับพลังงานโชคลาภนะคะที่ ดาวพุธส่งผลกับชาวตุลนะคะ หนึ่งไม้เท้าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมาจากเลขที่บ้านของคุณหรือเลขที่บ้านของคนผิวขาวร่างร่างเล็กที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะ Six of Swords อันนี้ เป็นเขาเรียกว่าชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลหรือเป็นคู่รักคนรักหรือเป็นคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมาโดยตลอดเขาก็จะนำโชคลาภหรือช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับชาวตุลค่ะขอให้ชาวตุลทุกท่านนะคะมี สิ่งดีๆเข้ามามีความก้าวหน้ามีความสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ